โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Night Crows ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรนะครับผมหาตังใน Night Crows นะครับว่ามีวิธีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนาะว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยค่าความผันผวนหรือว่ามูลค่าของตลาดนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าวิธีไหนใช้ได้กับเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆก็เก็บไปนะครับใช้ได้นะครับผมอ่าถ้าอันไหนที่แบบว่าเอ้ยรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ดูเป็นเขาเรียกว่าดูเป็น entertainment แล้วกันเพลินๆนะครับผมโอเคสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับผมเริ่มแรกครับวิธีการหาเพชรนะครับผมของเราเนี่ยเราจะหาได้จากไหนบ้างเอ่ยตลาดดินแดนแห่งความรุ่งเรืองอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเค เราจะไปทีละ step เนาะเริ่มต้นที่ดินแดนแห่งความรุ่งเรืองกันครับ ดินแดนแห่งความรุ่งเรืองอะครับอ่าผมจะแบ่งเป็นสองปัจจัยนะครับผมหนึ่งครับ ซี พี ตัวละครนะครับสองนะครับผมความหนาแน่นนะครับอของตลาดความต้องการของตลาดนะครับผมและมูลค่าของตลาดนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมสถานที่ที่ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับ ซี พี นะครับหรือว่า gear score ประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น เนี่ยที่ควรจะไปจริงๆคือพื้นที่หนึ่งนะครับไม่ใช่พื้นที่สองถามว่าทำไมถึงไปพื้นที่หนึ่งดีกว่าพื้นที่สองแน่นอนครับว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าทำไมนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าพื้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบว่าคนเยอะบอทเยอะใช่ครับคนเยอะบอทเยอะแต่ถ้าสมมติว่าเออจริงๆแล้วถ้าเราแบบอยากจะมาหาตังค์แบบสบายๆจริงๆก็แนะนำเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าเกียร์หรือว่าตัวละครของเราเนี่ยบางคนเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับอาจจะทำให้การปิดมอนเนี่ยช้าลงนะครับผมแล้วก็เอ่อด้วยความที่เกมนี้ไม่ได้บอกอัตรา drop นะครับผมอ่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยอัตรา drop นะครับผมเอ่อมัน drop ยังไงอะไรยังไงนะครับผมทำไมผมถึงวิ่งมาตรงนี้ครับตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่คนนะครับผมอ่าไม่ค่อยมากันนะครับเนื่องจากมันไกลนั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแต่ก็มีที่ว่างให้เรานะครับทุกครั้งนะครับไม่ว่าถ้าสมมติว่าคุณมานี้นะครับคุณสลับมาที่ channel อื่นก็ได้นะครับถ้ามันหนาแน่นเกินไปก็มาตรงนี้นะครับก็หาเอานะครับผมว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นอาชีพนักธนูนะครับผมเดินมานะครับผมแล้วก็มาบอทตรงนี้เนาะโอเคทีนี้ผมจะกลับไปที่เดิมนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้ตรงนี้มันมีมันมีช่องให้ผมฟาร์มใช่ไหมผมก็แค่มาปล่อยตรงนี้ครับสบายๆเลยนะครับถ้าเป็นตัวที่เกียร์สูงๆเห็นไหมครับว่า ยิงทีเดียวมอนจะตายนะครับยิ่งเราปิดมอนเร็วขึ้นนะครับผมของนะครับผมที่จะได้นะครับผมก็ต้องมาเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับโอกาสได้ก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับผมจริงๆนะครับการที่ของ drop เนี่ยเราแค่ไปสกิดก็ได้ครับถ้าได้ อี เอ็กซ์ พี แสดงว่าของก็จะมาเหมือนกันนะครับผมโอเคครับต่อไปครับผมอันนี้สำหรับเกียร์นะครับผม อ่าหนึ่งแสน up แล้วกันนะครับผมผมแนะนำว่า เอ่อเดี๋ยวผมขอแวะนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่มี ห้าหมื่น นะครับถึง แปดหมื่น gear score นะครับผมทำไมถึงแนะนำเป็นตรงนี้นะครับผมแนะนำเป็นตรงนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับปิดมอนเร็วนะครับผมของที่ได้ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอัตรา drop มันเป็นยังไงนะครับผมโอเคถามว่าทำไมนะครับถึงมาตรงนี้ตรงนี้ drop แค่โมริออนถูกต้องครับแต่โอกาส drop นะครับผมหรือว่าเออจำนวนการปิดมอนเนี่ยตัวนี้จะเร็วขึ้นกว่า พื้นที่ที่สองแน่นอนนะครับผมแล้วก็เรามาดูราคาโมริออนตอนนี้นะครับผมก็คือหกสิบถึงอ่ะถ้าอิงตามจากเซิร์ฟเวอร์ผมก็คือหกสิบถึงหกสิบห้านะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆมีอัตราการขายโมริออน หรือว่าอัตราการที่แบบว่าเออรับซื้อนะครับผมเยอะขึ้นก็ราคาก็จะ up ขึ้นตามไปด้วยนะครับผมทีนี้ครับผมจะพาไปดูนะครับผมความแตกต่างระหว่าง อ่าพื้นที่ที่หนึ่งกับพื้นที่ที่สามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปพื้นที่ที่สามทำไมผมถึงข้ามที่สองผมบอกแล้วไงว่าอ่าตรงนั้นนะครับเป็นพื้นที่ที่คนนะครับที่เล่นกันที่เล่นมือกันนะครับจะเยอะมาก โอเคพื้นที่ที่สามเนี่ยผมแนะนำนะครับมีอยู่สองจุดนะครับผม จุดแรกคือตรงนี้นะครับสำหรับนักธนูเนาะจุดแรกคือตรงนี้ครับยืนยิงฟรีๆเลยรอบๆตรงนี้ได้เลยแล้วก็จุดที่สองครับที่ผมแนะนำก็คือตรงนี้ ขึ้นมาบนนี้นะครับผมนี่เลยนะครับเป็นลานกว้างเหมือนกันนะครับผมจริงๆแล้วเราสามารถปล่อยตรงนี้ได้เลยครับก็กินยากินอะไรนะครับผมอ๋อแล้วก็ผมขอแนะนำทริคอีกสักเล็กน้อยนะครับผมให้กินแค่สองอันนี้หากว่าคุณตีแล้ว อ่า skill โดนทุกดอก หรือว่าตีโดนทุกดอกนะครับเอาแค่สองอันนี้พอนะครับผมไม่จำเป็นต้องกดคริสตัลนะครับผมอ่ายาสกัดชัยชนะไม่ต้องนะครับผมโอเค เอ่อแล้วก็ถ้าหากจะให้เอ่อถ้าหากคุณคิดว่าเฮ้ยวันนี้ดวงดีดวงมานะครับผมผมแนะนำนะครับให้พกยาสกัดปรปักษ์ไว้ด้วยเหมือนกันซึ่งยาสกัดปรปักษ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังว่ามันดียังไงเนาะก็คือเป็นยาที่ตีมอนแรงขึ้นนั่นแหละอ่าสิบห้าก็คือแรงมากนะครับผมโอเคทีนี้อ่าเราไปดูกันดีกว่าว่าทำไมพื้นที่สามถึง ดีกว่า พื้นที่สองทั้งๆที่ gear score ก็ อ่า ไม่ต้องคือแบบว่า อ่าเท่าๆกันดีกว่าโอเคหนึ่งเลยครับผมโกที่นี่ครับจะ drop นะครับ drop เยอะมากนะครับลองดูนะเดี๋ยวผมจะ ลองให้มันตีไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เงินมา drop เนี่ยเห็นไหมห้าพันแปดใช่ไหม อ่า แล้วก็ ของที่นี่นะครับผมเหมือนกับชั้นที่สองนะครับผม อ่า นี่เลยนะครับผม แน่นอนครับว่าที่นี่ครับ ต่างกันหนึ่งครับเรื่องเงินครับผมเงิน drop ดีกว่าสอง ในเมื่อของมัน drop เท่ากัน แล้วเราได้เงินรายทางดีกว่าเราก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหมอ่าเพราะว่าตรงนี้นะครับชั้นนี้จะ drop ประมาณ สองพัน นะครับก็ drop ประมาณสองเท่าซึ่งอัตราการปิดมอนของเรานะครับผมก็อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับผมแต่สำหรับผมผมไหวตรงนี้ผมก็มาตรงนี้นะครับผมทีนี้ครับเรามาดูกันว่าระหว่าง drop โมริออนกับ drop ถุงทองเนี่ยอะไรจะดีกว่ากันแน่นอนครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยโมริออนเนี่ย drop ดีกว่าขายง่ายกว่าไม่เลยครับผมขอเถียงผมขอตอบว่าถุงทอง drop นะครับคุ้มกว่า อ่ะโอเคปัจจัยราคาก็คือหนึ่งเรื่อง ใช่ครับปัจจัยที่สองครับทุกคนต้องใช้เงินนะครับผมทำไมทุกคนต้องใช้เงินในสภาวะสงครามครับในสภาวะที่แบบทุกคนนะครับผมไปที่เอ่อทำน้ำแข็งเอ่ยไปที่ อ่าอะไรก็ตามที่ใช้เงินนะครับทุกคนต้องใช้เงินแน่นอนว่าถ้าทำ quest รองไหวก็ดีแต่ถ้า ไม่ไหวก็นั่นแหละอีกเรื่องหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งครับสุลต่านครับ ทำของทำของก็ต้องใช้เงินถูกต้องไหมทีนี้ อ่า เราขอจบนะครับผมวิธีการหาเงินที่นี่นะครับผมสำหรับดินแดนรุ่งเรืองเนาะก็นี่แหละครับก็มาดูว่าว่ามอนตี drop อะไรอย่างงี้อันนี้คือธรรมดาผม ผมว่าทุกช่องเขาสอนแหละแต่ช่องผมผมจะมาลงลึกให้ฟังแล้วกันนะครับผม โอเคครับวิธีที่สองครับเอ่อ วิธีที่สองครับง่ายมากครับก็คือการ ซื้อมาขายไปนะครับผมอ่านั่นคือ arbitrage นั่นเองนะครับผมการซื้อมาขายไปเนี่ยผมขอแนะนำนะครับผมก็คือ เวลาเราซื้อมาเนี่ยเราต้องคำนึงด้วยนะครับว่าทุกครั้งนะครับผมที่ซื้อเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยจะโดนหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แน่นอนครับว่าเออวิธีการคำนวณนะครับผมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับผม อ่าให้ทุกคนนะครับเปิดเครื่องคิดเลขมาเหมือนผมก็ได้นะครับผมเปิดเครื่องคิดเลขมาแบบนี้นะครับผมเรามาดูกันว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ นะครับสมมติหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ผมก็แค่เอานะครับหนึ่งสองสี่นะครับคูณนะครับ ศูนย์ จุดศูนย์ห้า นะครับย้ำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับจะเท่ากับ หกจุดสอง นะครับผมโอเคทีนี้เราก็แค่เอานะครับมาลบกับราคาตั้งต้นเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรนะครับผม อ่าเวลาถ้าสมมติว่าเราขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมแต่ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าทุกอย่างมี วิธีการหาเงินนะครับผม ตัวผมเองนะครับผมส่วนตัวนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะ จริงๆแล้วราคาถุงทองจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบครับอ่าถ้าทุกคนมาดูนะครับนี่ผมจะให้ดูครับประวัติการขายของผมนะครับนี่เห็นไหมขายไปหนึ่งร้อยหกสิบออกทุกวันครับผมแค่ เรานะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูอีก นะครับก็เยอะแยะครับผมนี่มีทั้งซื้อมีทั้งขายนะครับผมก็ประวัตินะครับจริงๆแล้วเออพวกแร่ถุงถุงทองคำอะไรเงี้ยคือเห็นไหมครับว่าผมผมอันนี้ให้ให้ทุกคนโฟกัสเฉพาะ ถุงแร่นะครับผมเพราะว่าถุงแร่เนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ถ้าสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์ทุกท่านอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบว่า มี การซื้อขายที่เยอะกว่านี้ก็ยิ่งจะทำกำไรได้เยอะกว่านี้แน่นอนโอเคครับทีนี้ครับเราก็แค่ นะครับเอาง่ายๆเลยครับเรามาดูกันว่าความต่างถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมเราจะขายได้ นะครับ ในราคาเราจะได้เพชรทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเอา มาขายในหนึ่งร้อยหกสิบล่ะ อ่ะลบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับกำไรสามสิบหกเพชรใช่ไหมทีนี้เราต้องมาหักนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้องมาหัก กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วย นะครับ ก็จะเท่ากับแปดนะครับเพราะฉะนั้นครับผม เอ่อจริงๆแล้วราคาที่แท้จริงนะครับผมมันควรที่จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลบ นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบสองเพชรนะครับผมนี่จะเท่ากับราคาเพชรที่เราเราจะได้มาอีกยี่สิบแปดเพชรซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรามีกำลังทรัพย์นะครับผม เราก็จะ อาจจะดึงมาสักสิบถุงอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะก็มาขายในราคาที่แบบว่าเป็นราคา resale เนาะหรือว่าถ้าใครนะครับขยันนะครับผมเฝ้าตลาดนะครับเห็นไหมเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คือไปแล้วเนี่ยอันนี้คือคนกำลังแบบทำ นะครับอย่างที่ผมบอกซื้อมาเก็งกำไรกันเนาะโอเคอย่างที่สองครับ อ่าเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้อย่างที่สามแล้วเนาะโทษทีโอเคครับอย่างที่สามครับเรามาดูการย่อยแร่กันนะครับผมการย่อยแร่นะครับหรือว่าการทำผลึกบาสเตียมนะครับผมจะเป็น item ที่ เออทุกคนนะครับผมต้องใช้นะครับเพื่อที่จะไปทำ codex นั่นเองนะครับผม เออให้ทุกคนนะครับผม ติ๊กของที่สามารถย่อยจากผลึกบาสเตียมได้ถามว่าพวกผลึกอะไรพวกนี้ดูยังไงเนาะก็คือง่ายๆครับวิธีดูง่ายมากเลยนะครับผมให้ทุกคนครับกด M มานะครับแผนที่นะครับผมกดโลกนะครับทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นดินแดนต่างๆนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ผลึกบาสเตียมคุณคลิกมาที่บาสเตียมครับแล้วทีนี้คุณลองคลิก monster ก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับมาครับผมแล้วก็หาพวกอะไรที่มันเป็น เอ่อที่มันเป็นติ๊กอย่างนี้นะครับเป็นรูปหนังสือแบบนี้นะครับถ้าคุณเอาพวกนี้ไปย่อยนะครับผม คุณก็จะได้ผลึกบาสเตียมแน่นอนว่า สมมุติว่าราคานะครับผมตลาด นะครับณตอนนั้นนะครับผลึกบาสเตียมเท่ากับ หรือว่าแพงกว่า แพงกว่าชิ้นส่วนที่เราเอามามาย่อยเนี่ยนะครับผมก็ ผลึกบาสเตียนตัวนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณเท่าทุนแต่ครับผม ถามว่าเราจะหาเงินได้ยังไงครับกำไรมันอยู่ที่ ตรงนี้ครับ ผลึกบาสเตียนบริสุทธิ์ถ้าหากย่อยได้นะครับ โอเคถ้าทุกคนรับความเสี่ยงได้ อ่าสเกลความต่างจะอยู่ที่ตอนนี้เป็น อ่า ศูนย์จุดห้าเจ็ด ใช่ไหมความต่างมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ตอนนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อมา <coughs> ย่อยดู นะครับผมสักเท่าไหร่ดีมันขายเท่าไหร่อ่าสักอ่ะผมลองตัวนี้แล้วกัน นะครับ อ่าผมจะซื้อมาย่อยให้ผู้ชมดูนะครับผม อ่าผมลองย่อยตัวนี้สัก อ่าสิบแปดอันใช่ไหมปึ๊บถ้าสมมุติว่าผมติด อันนี้แม้แต่อันเดียว ผมก็ เออกำไรไปแล้วนะครับแล้วกำไรเยอะมากนะครับถ้าลองคิดดูเป็นมาจิ้นดีๆนะครับผมอ่าผมลองย่อยดูนะครับจะได้หรือเปล่าอ่ะนี่เห็นไหมผมได้แล้วกำไร กำไรตอนนี้ของผมคือ เอ่อผมคิดแบบกลมๆเลยถ้าสมมติว่าราคาของเท่ากันตอนนี้กำไรของผมคือทั้งหมด เจ็ดจุดห้า เห็นไหม เจ็ดจุดห้า เพชรครับที่ผมได้มา อ่า แล้วก็บวกกับตัวนี้ทุนเข้าไปนะครับสิบแปดอันเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้คืออันนี้ต้นทุนผมต้นทุนผมคือผมอาจจะขาดทุนนิดหน่อย แต่ ช่างมันดังนั้นคือไม่สำคัญเพราะว่าสำคัญอย่างที่ผมผมบอกครับว่าสำคัญที่สุดคือตัวนี้นะครับถ้าได้ตัวนี้มาก็กำไรนั่นเอง นะครับผมอ่าแต่ต้องระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคานะครับต่ำกว่าสิบเพชรนะครับก็อาจจะต้องย่อยให้มันได้นะครับสองเพชรอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็เออผมไม่แน่ใจว่าพวก ประวัติอะไรที่ของผมอยู่อยู่ตรงนี้คือแบบมันมันจะมันจะไปสุดไหมเพราะว่าตอนนั้นผม คือผมทำจนแบบผมได้ประมาณแบบ สี่ห้าพันเพชรนะครับก็จากพวกนี้แหละนะครับผมโอเคครับต่อไปครับผมอ่า เรานะครับผมไปดูนะครับผมอ่าในส่วนของนะครับ อ่าการทำ codex นะครับผม แน่นอนครับว่าต่านทุกคนผู้เล่นทุกคนนะครับ <coughs> codex เนี่ยจำเป็นมากสำคัญมากถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น การที่เรานะครับผมอยากจะ ขายของเนี่ยเราจะขายยังไงขายยังไงให้เหมาะสมกับเราขายยังไงให้ ได้เพชรเยอะๆขายยังไงให้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคือทำกำไรกับเราเยอะๆนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาที่รวบรวมครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อ ตัวที่เราต้องการเนี่ยหรือว่าเราเราจะต้องทำเนี่ยเราต้องทำไงเริ่มแรกครับให้เรานะครับผม มานี่เลยครับมาดูเปิดเปิดหน้ารวบรวมก็ได้ครับเปิดหน้า codex รวบรวมของเราเนาะแล้วก็เรามาดูว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย นะครับ monster แต่ละตัวเนี่ยมัน drop อะไรบ้างเนาะอย่างเช่นตัวนี้ให้คลิกตรงนี้ครับตลาดตรงนี้เห็นไหมเราจะเห็นว่าเอ้ยไอเนี้ย ไอเนี้ย monster ตัวเนี้ย แหล่งที่มา มันคืออะไรอ่ะ monster level สามสิบสองแน่นอนว่าทุกคนตีได้สบายมากใช่ไหมแต่ที่นี้เรามาดูว่าเอ้ยราคาไม่คุ้มเลยเราก็แค่หาตัวที่มันคุ้มครับอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ จากเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดเก้า นะครับเด้งมาที่เก้าอย่างเงี้ย อ่าชิ้นส่วนปีกหลากสี drop จากตัวอะไรนี่ครับ ต่อเสือเข็มหิน นะครับ monster level เท่ากันครับก็คือสามสิบสอง ใช่ไหม อืมแต่ เราไปหาตัวนี้ต่อเสือนะครับ ต่อเสือเข็มหินนะครับผม ที่ อ่าบัสเตียมนะครับแหล่งตัดไม้แห้งเนี่ยเราก็ไปนะครับผมเพราะว่าถ้าตามหลักแล้วนะครับผมถ้า monster level เท่ากันนะครับผมโคดอ่าเขาเรียกว่า ซี พี หรือว่า gear score เนี่ยใช้ในการฆ่าเนี่ยก็จะเท่ากันนะครับผมแน่นอนว่าคุณได้กำไรจากปีกนี้สิบเท่า นะครับปล่อย bot หรือว่าปล่อยเอาตัวไปต่อปล่อยใน auto เนี่ยต้องปล่อยให้เป็นนะครับดูว่าตรงไหนคุ้มค่าสำหรับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับที่ผมอยู่นะครับผมก็จะมีเนี่ยครับหลากหลายเลยครับให้ดูว่าตัวไหนนะครับอะไรยังไงเห็นไหมเช่นตัวนี้สามสิบสี่ได้สิบสองเพชรเนี่ยคุณก็มานั่งไล่ดูเลยครับไล่ดูเลยไล่ดูปึ๊บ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 ว่าเฮ้ยอันไหนเหมาะสมสำหรับคุณอันไหนเหมาะสมอ่าอันไหนคือดีที่สุดสำหรับคุณเนาะก็เนี่ยก็ลองดูนะครับผมนี่เลยเห็นไหมอันนี้คือวิธีการหาเพชรอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าก็เออจริงๆแล้วมันจะมีเออเขาเรียกว่าการหาเพชรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมแน่นอนว่ามันเป็นในส่วนของเอ่อ ศูนย์คำขอนะครับซึ่งศูนย์คำขอตรงนี้นะครับ อืมพวกคำขอพื้นที่เนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นสุลต่านเนาะเขา จะไม่มาฟาร์ม อ่าเขาจะไม่ฟาร์มเลยตรงนี้เขาจะเอามาจ้างเพราะฉะนั้นทุกๆห้าทุ่มนะครับมันจะมีพวกคำขอนะครับผมสิบเพชรที่แบบตีมอนเลเวลสามสิบห้าเลเวลสามสิบสองอะไรเงี้ยมาโผล่ตรงนี้นะครับผมเราก็แค่รอกดรับตรงนั้นทุกๆห้าทุ่ม นะครับผมอ่า หรือว่าตีสามวะเออตีสามสิโทษทีนะครับก็นั่นแหละถ้าใครแบบว่าเป็นสายขยันก็มากดหา quest ตรงนี้ดูได้ครับสิบเพชรง่ายๆนะครับผมตอนนี้ตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็เออมัน ค่อนข้างที่จะ ดึกแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันเป็นช่วง peak time นะครับผมเพราะฉะนั้นคือแบบของดีๆเขาเอาไปหมดแล้วนะครับผมทีนี้ครับเออเราไปที่ส่วนของการสร้างดีกว่านะครับการสร้างนะครับผมนี่คือวิธีหาเงินอีกอย่างหนึ่งนะครับผมการสร้างเนี่ยผมอยากจะแนะนำสำหรับสายที่หาเพชรนะครับสายที่อยากจะรวยเนาะ ว่าหายังไงนะครับก็ผมบอกเลยว่าวิธีง่ายมากครับผมแค่ทุกคนนะครับผม มาที่สามขีดครับ แล้วก็มาที่การสร้างครับ การสร้างเฉพาะทางนั่นเองถามว่าทำไมนะครับวิธีการหาเงินทำไมเราถึงมาตรงนี้เพราะว่าการสร้างนะครับรุ่งเรืองจะเป็นอะไรที่ ทุกคน จำเป็นจะต้องการแน่นอนครับสร้อยเครื่องประดับ ก็ต้องสร้างที่รุ่งเรืองใช่ไหมครับแล้วก็ ม้วนคัมภีร์ตีบวกเห็นไหมทุกคนก็ต้องมาสร้างที่นี่ อ่าแล้วก็พวกหินรูนหินอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาสร้างที่นี่ และที่พีคสุดนะครับที่ผมเคยเกริ่นไปตอนตอนต้นคลิปก็คือ น้ำยาสกัดปรปักษ์นะครับ สำหรับการตีมอนนะครับผมตัวนี้เป็นน้ำยาที่ผมบอกเลยว่าเอาไว้ฟาร์มมอนนะครับผม โดยการที่ใช้ตัวทำปฏิกิริยาผสมนะครับผม อ่ายัดเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้เงิน สองหมื่น นะครับเพื่อที่จะสร้างน้ำยานี้ทำให้ตีมอนแรงขึ้นตั้งสิบห้าคือแบบว่าของมันดีมากนะครับซึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำยายอดฮิตสำหรับสายที่แบบว่าเป็นสายเก็บเลเวลนะครับหรือว่าสุลต่านเขาก็จะมา craft กันตรงนี้นะครับผมแน่นอนโอเคไปที่อื่นนะครับแล้วก็ นี่ครับ อัญมณีนะครับหรือว่า artifact นั่นเองนะครับผมสามชิ้นนี้นะครับผมเป็นนะครับไอเทมที่ทุกคนนะครับจำเป็นที่จะต้องมีนั่นเองนะครับถามว่าทำไมนะครับมันจะไปอยู่ใน ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของ artifact นะครับหรือว่าเป็นอัญมณีนะครับผมใครที่ เลเวลสี่สิบแล้วก็น่าจะทราบนะครับผมว่าตัวนี้มีความจำเป็นมากแล้วก็ตัวนี้นะครับ artifact ตัวนี้ นะครับจะต้อง มีบวกห้าขึ้นไปนะครับสำหรับ คนที่จะไปฟาร์ม นะครับผมถ้ำน้ำแข็งนะครับมาสตาร์ชั้นห้าอันเองนะครับผมก็คืออันนี้นะครับผมแล้วก็จะต้องมีตั๋วเข้าด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าอัญมณีของคุณนะครับผมไม่ใช่บวกห้านะครับผมคุณจะติด เอฟเฟกต์ นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าจะทำให้ติด debuff นั่นเองนะครับจะลด อ่าความเร็วในการโจมตีแล้วก็อัตราการฟื้นฟูนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าปกติผมก็ไปฟาร์มนั้น <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะนี่เห็นไหมล่าสุดคือยิงยิงเนี่ย อัดคลิปอยู่ก็ได้โมริออนแล้วแต่เป็นโมริออนผูกมัดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆก็ประหยัดเพชรในการสร้างไปนะครับผมโอเค ต่อไปครับผมเอ่อจริงๆแล้วการที่เราจะทำนะครับผมหาเพชรพวกนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับ อ่ามาที่ ปัดเปลืองใช่ไหมอ่าเราต้องมาที่โทษทีเราไปที่ปัดเปลืองก่อนรุ่งเรืองสิไม่ใช่ปัดเปลืองรุ่งเรืองนะครับผมก็มาตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนอาชีพนะครับผมนี่เปลี่ยนตรงนี้กดแค่เรียนทักษะแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณสลับแล้วนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่คุณสร้างอยู่ตรงนี้นะครับผมจะหายไปแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ นะครับก็ซึ่งค่อนข้างที่จะต้องใช้สตินะครับผมนิดนึงค่าเปลี่ยนก็คือสองร้อยเพชรนะครับผมแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็กดเลือกฟรีได้เลยนะครับผม นี่ประมาณนี้สำหรับวิธีการหาเพชรนะครับผมส่วนวิธีการนะครับอื่นๆนะครับผมการหาเพชรอื่นๆในรูปแบบอื่นเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมี การสร้างสำเร็จครั้งใหญ่อยู่ ซึ่งอันนั้นมันค่อนข้างที่จะพึ่งพาดวงมากเกินไป ผมก็เลยไม่แนะนำนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการหาเพชรนะครับผมใน Night Crows นะครับผมถ้าใคร นะครับ อยากได้เพชรเยอะๆนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องแบบไปล่าบอสไปอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาทำวิธีที่ผมแนะนำประมาณนี้ได้นะครับผมวันนี้ ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ถ้าทุกคนนะครับผมคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ หรือว่าอยากจะฟังเอ่ออยากจะให้แนะนำเทคนิคอะไรอีกก็มา แนะนำนะครับ หรือว่ามา คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ฝาก donate Seed ให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย